สวัสดีครับ ม่วนๆ สวนเกษตรอ่าไม่เป็นไร โซนนี้กี่ไร่นะท่านมหาเนี่ย
ทั้งหมดมันสิบสามนะ
ตรงเนี้ยที่ที่เฉพาะ สวนเนี่ยนะ
สวนนี่น่าจะประมาณ หกไร่
สวนนี้หกไร่เนาะ
ห้าถึงหกใช่ อันนี้ปลูกแพงโกล่าเพิ่งปลูก
นี่น่าจะเป็นต้นพยุงเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อต้นพยุง
ปลูกไว้ปีหนึ่งแล้ว
นี่ครับ พยุงหนึ่งปี
นี่พวกนี้ใช่เลยนะ รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันเลยเนาะ
เออ ได้ปีหนึ่งแล้ว
อันนี้จะเป็นหญ้าแพงกูล่าเนาะ
อันอันนี้เนเปีย
โอเนเปียเนาะ นี่เป็นหญ้าเนเปีย เอาไว้กินสดหรือว่าเอาไปหมัก
ใช่กินสด
กินสด ไม่ได้ทำหญ้าหมักแล้วเนาะ
ไม่ได้ทำเลย
อืมโอเค นี่จะเป็น
ยุง
นี่ต้นพยุงนะครับพยุง
อันนั้นไม้แดง กำลังอายุสองปีแล้ว
โอ้
สองปีสามปี
อันนี้จะเป็นต้นไม้แดง อายุสองปีนะครับ ต้นสักนี่ก็เหมือนกันเนาะ
ใช่เหมือนกันพร้อมกันเลย
รุ่นเดียวกันเลยต้นสักนี่ก็สองปีนะครับนี่ โซนพื้นที่สวนตรงนี้หกไร่ อันนี้เป็นแปลงปลูกหญ้าอะไรนี่
อ่าอันนี้ยาแพงโกล่า
นี่แพงกูล่านะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูระบบโซลาร์เซลล์ของท่านมหาก่อน
บ้านบ้าน
ท่านบ้านเนาะ นี่แหละครับชีวิตชาวสวน <laughs> ความสุข
อ่า มีแดดมีน้ำไหล
ครับ ระบบนี่ลงทุนเท่าไหร่ครับเนี่ยโซลาร์เซลล์ตัวนี้
น่าจะอยู่ตกอยู่ประมาณสี่หมื่นนะเสร็จสับแล้ว
ครับสี่หมื่น
สี่หมื่นต้นต้น
ทั้งทั้งเจาะบ่อด้วยเนาะ
ใช่ทั้งเจาะโบ
เจาะบ่อแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ด้วยตัวนี้กี่แผง
ใช่ อันนี้สาม
สามแผงนะครับโซลาร์เซลล์สามแผง ด้านบนสอง
ล่างอีกหนึ่ง
ด้านล่างหนึ่ง พลังงานธรรมชาติพลังงานบริสุทธิ์ รอบสระรอบนี้ก็จะมีกล้วยมีตะไคร้เนาะ
ครับ
มีกล้วยมีตะไคร้ มีไผ่ รูปแบบการบริหารจัดการตรงนี้ในพื้นที่หกไร่ นี่ก็จะมี <laughs> กระท่อมรับแขกอยู่หนึ่งหลัง <laughs> ท่านมหานี่จบ ราชมงคลสุรินทร์เนาะ
ใช่
อืมนี่แหละครับศิษย์เก่าราชมงคลสุรินทร์ ใช้ชีวิต
ธรรมดามันเต็มแล้วพอดีสุก
พอเพียงแบบบ้านๆเราเนี่ยนะ อันนี้ต้นอะไรครับนี่
อันนี้มะขามเทศยักษ์เนี่ยเนี่ย
มะขามเทศยักษ์นะครับนี่
ใช่
โอ้ ถึงปีหรือยังเนี่ย
โอ้ได้ปีกว่าแล้ว
เนาะ
สองปีแล้ว
อ๋อ
ปลูกอย่างอื่นมันไม่เป็น
ครับ
สู้หญ้าไม่ไหว เลยเอาไอ้สู้หญ้าได้ดีกว่าดูว่าหญ้าเต็มนะ
บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่มากเลยนะ
อ๋อ อันนี้บ่อปลานิลเนี่ยเนี่ย
โอ้ปลานิล นี่ครับได้ในแบบ <laughs> ในแบบกำลังตกปลา
ได้กี่ตัวแล้ว
มีแต่ตัวเล็ก
เออตัวมันยังไม่ใหญ่สามนิ้วแค่นั้นนะ
นี่ครับทีมงาน ตัวไหนยังไม่โตแล้วก็ปล่อยปล่อยคืนเนาะ
อ้าวไม่เอาไอโย ฮะ
นะ
โอ้ยตายได้ปลามันเจ็บเด็ก
ไหนดูอาหารหน่อย เออเดี๋ยวดูดูวิธีทำอาหารกัน
ไป
<laughs> นี่ครับ นี่มาดูวิธีทำอาหาร อาหารเหยื่อล่อปลาเนาะ เขาใช้อะไรบ้าง
ผสมน้ำแล้วก็ ตำๆให้ละเอียดแล้วก็ปั้นเป็น
เป็นอะไรใช้ใช้อะไรทำ
ก้อน อาหารเม็ด
โอ้บาสได้แล้วนะ มีตัวแค่นี้
ไหนโชว์หน่อย
ไป
โอ้
ปลานิลยาว
นี่ยังตัวเล็กอยู่เนาะ ตัวเล็กแล้วก็ปล่อยคืน
ได้เนาะ อยู่แล้ว
ปลาดุกใหญ่ไหมปลาดุก
นี่นะครับบรรยากาศสุดยอดเลย
ปลาดุกเกือบหมดแล้วตาจับหมดแล้ว
บรรยากาศบ้านๆนั่นได้แล้ว
ไม่รู้จะเอาแต่ปลาอย่างนี้น่ะ
เพราะมันมีแต่ปลานิลน่ะ
เออเดี๋ยวโชว์กันโชว์กัน โชว์กันโชว์กัน นี่แหละครับกำลังโตเนาะ อันนี้กำลังโต ประมาณเท่าสองนิ้วกว่าๆสองนิ้วสามนิ้วสามนิ้ว
อ่าแบบนี้
สามนิ้ว เป็นไผ่อะไรครับเนี่ย
อันนี้ไผ่เลี้ยงหวาน
อืมไผ่เลี้ยงหวาน
มันจมน้ำ จอย
ครับ
ลอมลอมแลมกันนี่อันนี้แพงโกล่าเป็นนะนี่อายุ หนึ่งเดือน แพงโกล่า
หญ้าตัวนี้เป็นแปลงหญ้าแพงกุล่า
ใช่หนึ่งเดือนเพิ่งปลูกได้หนึ่งหนึ่งเดือน
เราไปตัดให้กินสดใช่ไหม
ใช่ สองแปลงทำตรงโน้นทำ
นี่อายุหนึ่งเดือนนะครับ
อันนี้เกิดแล้วติดแล้ว
กี่เดือนจะใช้งานได้นี่
ก็น่าจะอีกเดือนหนึ่งอะ
อีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
แต่ว่ามันยังไม่หนาหรอกมันต้องตัดสักสามรอบมันจะค่อยแตก
อืม ครับ อ๋อ
อันนั้นก็เป็นพยุง
ครับ
ปลูกเป็นตามคันนา
นี่ถ้าโตขึ้นนี่ร่มรื่นมากเลยนะครับ
ใช่ ก็ฝั่งโน้นก็จะเป็น
ปลูก ระยะประมาณเท่าไหร่เนี่ยสองเมตรบ้างเนี่ยสองเมตร
ฮะ ใช่สองเมตรต้น
สองเมตรต่อต้นนะครับ
ฝั่งนั้นก็จะเป็นไผ่กันลมไผ่เลี้ยงหวาน
ตัวนี้จะเป็นแนวไผ่ ปลูกกันลมเนาะ
ใช่ทางโน้น
เป็นแนวกันลม
แพงโกลากำลังสวยเนี่ย
อ๋อ
อีกเดือนหนึ่งน่าจะตัดได้
ครับ แพงกูล่า นี่ลักษณะหญ้าแพงกูล่าอายุหนึ่งเดือน สายพันธุ์เรามาจากไหนครับ
อันนี้จากไอ้เพื่อนวัวแล้วเขาเลี้ยงวัว
อืมมาจากชมรมเนาะ
จากชมรม
ชมรมคนเลี้ยงวัว
คนเลี้ยงวัวไป ซื้อเข้ามาลองขยายดู
อืม
อันนี้ก็ยาธรรมชาติเลยพอให้มันกินได้เลี้ยงวัวพอดี
ครับ นี่พอเดินเล็มได้อยู่เนาะ
อ่า
ปล่อยถึงในนี้ไหม
บางวันก็จูงให้มันมากิน
อืม
บางทีก็เดี๋ยวนี้เลิกแล้ว
ครับ
อาศัยว่าเลี้ยงให้มันยาวแล้วก็ตัด
อันนี้กล้วย ปากช่องไหม
น้ำว้า
ปากช่องห้าศูนย์ไหม
อ่าใช่ใช่
อ่า
ไม่ค่อยสวยยามันมันแรงจัดเมื่อกี้ตายไปเยอะเลย
ปากช่องห้าศูนย์ ครับ หญ้ามันรัดเนาะ นี่เป็นอะไรยางนาไหม ไม่ใช่
นะอันนี้อันนี้มะม่วงมะม่วง
อ๋อมะม่วง อืม
อันนั้นไผ่สร้างมนกำลังทดลอง
สร้างมนสร้างมน สร้างมนนี้อายุเท่าไหร่ใช้ได้
เก็บน้ำแห้งแล้วฝนไม่มา
อันนี้เป็นสระแก้มลิงนะครับนี่ นี่รูปแบบสระแก้มลิง <laughs> โอ้
เน็ตยุงสูงแล้ว รอบแล้ว
กี่ปีนะครับพยุงนี่
อันนี้สามปีแล้ว
สามปีนะครับพยุงนี่ดูดูลักษณะต้นพยุงสามปี นี่
ปลูกคันนาได้นะ
ครับ
บางต้นก็โต
กำลังงามเลย
อืม
เดี๋ยวสักหน่อยก็เป็นร่มเงาแล้วเนี่ย
อืม
หน้าฝนนี่เต็มไหมน้ำตรงนี้สระแก้มลิงเต็มเนาะ
เต็มเลย นี่ระดับน้ำ ติดหญ้าพอดี
เราได้ใช้ประโยชน์ไหมแก้มลิงตรงนี้
โอ้ได้อยู่
ได้เยอะอยู่เนาะ นี่ครับ
อันนี้จับปลาไปหมดแล้วฝนหน้าแรงแล้ว
นี่ รูปแบบการบริหารจัดการมีทั้งสระสระใหญ่สระแก้มลิง ที่ช่วยกักเก็บน้ำ ไม่ใช่ตอนฤดูแล้งเนาะ
อ่าใช่
สระตัวนี้พื้นที่เท่าไหร่
นี่น่าจะ ตามตามตามแบบมันพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตร ของโครงการในนั้นนะ
อืม ครับ
กรมพัฒนาที่ดิน
สระนี้ จุ น้ำได้ประมาณ
พัน
หนึ่งพันสองร้อย
ใช่
ลูกบาศก์เมตร
พันสองร้อยลูกบาศก์
อ๋อขุดสระเสร็จนี่เอา จัดการเอาโซลาร์เซลล์มาลงเลยใช่ไหม
อ่าใช่
อืม ครับ
ได้นี่แหละลงนาให้วัวดื่ม
อ๋อ
รดต้นไม้
กี่เมตร
ลึกสามเมตรนะ
อ่าสระตัวนี้ลึกสามเมตร บาดาลนี่เราเจาะลึกเท่าไหร่
บาดาลสามสิบหกเมตรนะ
บาดาลสามสิบหกเมตร
สี่นิ้วอันนี้ปลามาอยู่แล้ว
ใช้งบเท่าไหร่นะครับโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์สี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นนะครับ
สี่หมื่นต้นต้น
นี่พี่น้องสมาชิก ท่านใดสนใจเนี่ยมาดูรูปแบบได้นะครับนี่บ้านอะไรนะ
นะ
บ้านอะไรนะ
<laughs> หินโคนหินโคน
บ้านหินโคนเนาะ
อ่า
ตำบล
ตำบลสเกซาม
ตำบลสแกซำอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้อง
ถ้าใคร ใครอยากได้โซลาร์เซลล์มาดู
นี่
อย่างอื่นไม่ต้องดูมัน
นี่แหละครับ <laughs> รูปแบบฟาร์มตัวอย่างของศิษย์เก่าราชมงคลสุรินทร์นะครับพี่น้องสมาชิก
เนี่ยได้ละ
นี่ นี่ต้นมะพร้าว อันนี้อ้อย
โอ้ย
อ้อยยาไหม
อ้อยยาใช่
นี่เอาไว้ทำยาสมุนไพร
อันนี้เปีย นี่เปีย
นี่เนเปียโอ้งามมากเลยเนาะ
เอาอ่า
วัวกำลังชอบเลยใบแน่นเขียวเลยนี่ หนาเลย
นี่แพงโกลา
นี่แหละ ใช้ชีวิตพอเพียงอยู่บ้านเรานี่แหละเนาะ
แปลงสอง
รอบเลยเด้เนาะนี่แก้มลิงของท่านนี่รอบเลยนะเนี่ย
ฮะ ใช่รอบเลย
ออกแบบเองเนาะ
ใช่
ใช้งบเท่าไหร่ตรงนี้พื้นที่หกไร่เนี่ยงบในการปรับปรุงพื้นที่
โอ้เยอะเด็ด
เนาะ
ใช่
อืม
แสนบวกบวกน่าจะอยู่แสนสิบเลย ทำรั้วนี่ก็หลายหมื่นแล้ว
ครับ
รั้วสิบ รั้วสิบสามไร่เนาะ
งบ งบประมาณแสนเศษเศษ
ใช้ทุน อันนี้รั้วก็สี่หมื่น
นี่เราเราเลี้ยงวัวเนาะเราต้องมีรั้วแบบนี้ด้วย
ใช่
ป้องกัน
การทำสวนไม่ทำสวนไม่ทำรั้วนี่ไม่ได้แล้ว
ครับใช่ นี่นี่ นี่จะเป็นต้นไผ่เป็นแนวกันลมนะครับ อันนี้ไผ่ ไผ่เลี้ยงเราเนี่ยเนาะ
ใช่ใช้เลี้ยงหวาน
ต้นสะเดาต้นสะเดาธรรมชาติ ร่มรื่น
บาย
เอาไว้แบบนี้แหละเอาร่มเงา สวยงาม
มาตรงนี้ทีไรเหมือนอยากจะนอน เย็นสบาย
<laughs> เนาะมันเย็นเนาะ
อ่า
ผูกเปนอนแล้วเนี่ย
อ่า แปลงกลา
กำลังเป็นรูปเป็นร่างนะครับเนี่ยสมาชิก สามารถเข้ามาศึกษามาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลี้ยงวัวการปลูกหญ้า การปลูกหญ้าเลี้ยงวัวการทำนา นี่ ไผ่ แนวกันลม
ได้หลายต้นแล้ว
กำลังโต
ก็ใช้ประโยชน์
ครับ กันลมด้วย
ใช่
ลำก็ใช้ประโยชน์ ในการจักสาน หน่อก็กินได้เนาะท่านเนาะ
ได้ได้ใครเลี้ยงหวานกินได้นอน
โอ้ ไผ่สารพัดประโยชน์
กำลังสวยเลย
ครับ
กำลังแตก
อันนี้ไผ่เลี้ยง
ใช่ไผ่เลี้ยงหวานอันนี้กินหน่อได้
ครับ กินหน่อได้
แต่เราปลูกไว้ใช้ประโยชน์
ครับ นี่รูปแบบการทำแก้มลิงนี่เขาจะขุดรอบเลยนะครับ ขุดรอบพื้นที่หกไร่เลยเนาะ
อันนี้ขุด อ่าเป็นรูปตัวยูเนาะมันก็คลุมอยู่ประมาณสามไร่
อืม ขุดเป็นรูปตัวยู
ใช่
ครอบคลุมอยู่ประมาณพื้นที่สามไร่
อันนี้คลุมเอ็นประมาณสักสามไร่ได้ยาวนะฮะ
อืม ต้นมะพร้าว ปลูกไว้เมื่อเดือนไหนนี่
อ๋ออันนี้เพิ่งเอามาลง
อ๋อเพิ่งเอามาลง
เพาะเองอันนี้พันธุ์ที่เพาะเอง
อ๋อมะพร้าวน้ำหอม
ใช่
มีทั้งพืชพันธุ์พันธุ์กล้าไม้ที่เราเพาะเองด้วย
อันนี้ไผ่
หามาปลูกด้วย นี่ก็ ประมาณสัก สองสามปีนี่ก็เป็นรูปร่างแล้วเนาะ
ใช่ใช่ อีกขออีกสักสองปี
ครับ
ต้น
สะเดาอะไรสะเดา
สะเดาธรรมดาเนี่ยแหละ
ธรรมดาเนาะ
สะเดานาสะเดาบ้าน
อืม นี่ครับ เม็ดมันก็เอาไปทำสารไล่แมลงได้
ใช่
ดูพันธุ์พืชพันธุ์ไม้นี่ก็ มีหลายรูปแบบครับมีหลายพันธุ์เนาะ
เกิดมั่งตายมั่ง
อืม นี่นะครับรูปแบบผสมผสาน
มัน ธรรมชาติเลี้ยงมันเราไม่ต้องไป พิถีพิถันมาก
ครับ
อันนี้เป็นก็ล่า อันนี้นาข้าวครับ
อันนี้ของ ของเราใช่ไหม
อันนี้ของของตา
อ๋อของตา อ๋อ ครับ อันนี้เป็น ร้านของต้นสวรส มีหลากหลายครับส่วนผสมผสมทุกอย่าง แล้วแต่ว่าเราจะหา พืชสายพันธุ์ไหนมาปลูกได้เนาะ
อ่า เอาที่เลี้ยงง่าย
เกื้อกูลกันแหละพืช
นะ
พืชมีระบบเกื้อกูล นี่แหละครับ
กกสะเดารอดแล้ว
วันวันหนึ่งก็จะ <laughs> วน วนเวียนอยู่ในสวนนี่แหละ กิจกรรม ยามว่าง
เนเปียอันนี้พยุงเพิ่งซ่อม
ต้นพยุงเพิ่งซ่อมใหม่ ไม้เศรษฐกิจ ราคาแพงเลยครับเนี่ย ประมาณกี่ปีใช้งานได้
โอ้
ยี่สิบขึ้นแหละ
ครับผมสิบกว่าก็
ยี่สิบสามสิบ เป็นบำนาญชีวิต เอาไว้ให้กับลูกกับหลานนี่แหละได้ใช้
ต้นยางเพิ่งมาซ่อม
นี่เป็น
ต้นยาง
นี่เป็นยางนา อืม ผสมผสานมีทั้ง ไม้อายุพืชอายุนาน พืชเศรษฐกิจ
จ้ะ
โอ้นี่งามกำลังงามเลยครับเนี่ย
เออติดแล้ว
ยางนาติดแล้ว กำลังสวยงาม
ไม่ต้องรดน้ำนะปล่อยธรรมชาติเลย
ครับ ไป
พวกนี้ก็ติดหมดแล้ว
ครับ ปล่อยได้แล้วเนี่ย
อ่า
ธรรมชาติ เดินระบบน้ำ รอบสวนเลย สามารถใช้ประโยชน์ได้หมด ทุกจุดทุกมุม ต้นมะม่วงพันธุ์อะไร
น้ำดอกไม้
นี่น้ำดอกไม้ครับท่านผู้ชม
อืม
โอ้รูปแบบ พื้นที่หกไร่ใช้ประโยชน์คุ้มค่า ทุกพื้นที่
แต่พวกแล้วไก่ไข่อะไรอยู่บ้านนะไม่ได้เอามา
อ๋อครับ
เลี้ยงใกล้บ้านก่อน
มีใครนอนเฝ้าวัวเนี่ย
อ๋อไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ปล่อยอยู่นี่
อืม โอ้หมดสิบสามไร่
หมดรวมแปลงนาด้วยนะคอกวัวด้วย
ครับ สวยงามครับ สมาชิกท่านใดอยากจะเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์
นี่โซลาร์เซลล์ไหลทั้งวันเลย
นี่ ระบบเซลโซลาร์เซลล์ ไหลทั้งวัน
ไหลทั้งวันเป็น
เวลาประมาณเท่าไหร่นี่ที่มันจะหยุดไหล
น่าจะประมาณหกโมงเย็น
หกโมงเย็นครับ แดด แดดเริ่มจะอ่อนแล้วเนาะ
ใช่
เนี่ยครับ ไหลทั้งวัน
กลางวันถ้ามันมันมีร่มมันก็ไหลนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าต้องแดดอย่างเดียวถ้ามันครึ้มมันอะไรมันก็ไหล
อืม ระบบความเข้มของแสงใช้ได้เนี่ยมันก็ไหล ระบบก็จะทำงานอยู่ตามปกติ
ไหลอยู่ เป็นไอ้รุ่นรุ่นเล็ก
ครับ
เจ็ดร้อยวัตต์
ครับ รุ่นเล็ก เจ็ดร้อย วัตต์
ใช่มันจะไหลอยู่
งบประมาณประมาณ สี่หมื่น
ครับสี่หมื่นต้นต้น
ครับสี่หมื่น พร้อมใช้งาน สี่หมื่น ต้นๆ นี่แหละความสุข ที่หาไม่ได้แล้วนี่ดูนี่ บรรยากาศชิลๆครับเนี่ย ในสวน นั่งตกปลาอยู่ริมสระน้ำ โอ้ยบรรยากาศชิลมากนี่
ปลาหมอ
นี่แหละครับความสุข แบบพึ่งพาตนเอง เศรษฐกิจพอเพียง
ปลาหมอใหญ่ไหมเจ๊
ฮะ
ไหม
ตัวใหญ่ในไอ้ปลาปลา
นี่จะเป็นแปลงนานะครับ แปลงนานี่กี่ไร่นะ
แปลงนาอยู่ประมาณแปดไร่
แปลงนานี่แปดไร่นะครับ
เออ
ทำ
รวมๆแล้วมันก็ทำถนนด้วยมันก็หมดไปเยอะอยู่ ถนนยาวเกือบ
ปลูกข้าวไว้กินเอง
ถนนเกือบครึ่งโลอ่ะ
โซนตรงนี้ก็จะเป็นสวน เศรษฐกิจพอเพียง มีไม้ทุกรูปแบบ
อันนี้คอกวัวถนน
ครับ
มันก็หมดพื้นที่ไปเกือบสองไร่
เลี้ยงวัวกี่ตัวครับตอนนี้ วัวมีกี่ตัว
มีอยู่หกตัว
วัวมีหกตัวเนาะ
อ่า อยู่แต่เก็บไว้นี่แค่สาม
อยู่บ้านอีกใช่ไหม
เอออยู่บ้านฝาก
ผู้จัดการเนี่ย
เออรับราชการเป็นครูด้วยทำสวนเศรษฐกิจพอเพียงด้วย นี่แล้ว
มา
อ่ะนั่งก่อนที่มา มันจะสวย
สวย
น้องอ้วน
อ่า
อันนี้จะเป็น
เนี่ยแต่ช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้ก็ปวดปอเทืองเต็มนี่เลยนะ
โอ้เออตอนเขาปลูกปะเทืองตรงนี้เหลืองอาราม
ไม่ได้มาแล้วปอเทือง
ฟางอัดก้อน
ปอเทืองเต็มเลย
เราเก็บไว้เยอะไหมนี่ไอ้ฟางอัดก้อนนี่แต่ละปีนี่
อ่าสี่ร้อยก้อน
สี่ร้อย
สี่ร้อยก้อนเนาะพอไหมพอเนาะ
พอ
อืม
ถ้าเหลือก็ขาย
อันนี้จะเป็นหญ้าหมักเนาะ
ยาหมัก
หญ้าหมักนี่เขาใช้อะไรข้าวโพดไหม
อ่าใช่ต้นข้าวโพด
นี่หญ้าหมัก อันนี้ถุงหญ้าหมักเนาะ
อ่า หญ้าที่เกินตัวนี้อะไร
นี่เก็บได้นาน อาหารให้โปรตีนสูง
อย่างมีพระเออวันนี้ไม่ไม่ได้ตัดหญ้าก็แก้แก้ทิ้งให้มัน
ครับ
อันนี้ก็ปล่อยให้มันกิน